สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่อง แบบฝึกลีลามือแบบที่ 8 นะคะ นั่นก็คือการเขียนโค้งวนจากด้านซ้ายมือมาทางด้านขวามือนะคะ การเขียนเส้นโค้งวนนี่นะคะ มันจะยากกว่า แบบที่ผ่านมา เพราะว่าอันนี้มันเป็นเส้นโค้ง นักเรียนจะต้อง บังคับเส้นโดยการจับดินสอที่ถูกวิธีนะคะ แล้วก็บังคับเส้นโค้ง ให้ได้ไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่าการเขียนเส้นโค้งวนจากซ้ายไปขวาจะเป็นอย่างไร เราจะมาฝึกแบบฝึกที่กันนะคะ แบบฝึกที่8เนี่ยเป็นฝึกลีลามือเขียนเส้นโค้งวน จากด้านซ้ายมือไปทางขวามือ จุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วเราก็เขียนโค้งไปทางด้านขวามือ ที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งให้นักเรียนดูนี่นะคะ คุณครู ก็เลยมาดูว่าในสมุดกราฟมันจะมีเส้นเข้มเป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คุณครูก็เลยให้นักเรียน เขียนเส้นโค้งวน ภายในกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะ เพื่อว่านักเรียนจะได้ รู้ว่า นักเรียนควรจะลากเส้น อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะคะ จุดเริ่มต้นก็คือจะอยู่ด้านมุมซ้ายมือด้านล่างนะคะ แล้วเราค่อยๆเขียนโค้งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ลงมาที่มุมล่าง ขวามือนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ เส้นนี้จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นโค้ง นักเรียนจะต้องจับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ ค่อยๆลากนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือ มุมล่างด้านซ้ายมือแล้วเราค่อยๆเขียนโค้งวนขึ้นไปค่ะ จนถึงเส้นบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆโค้งลงมา มาที่มุมด้านขวามือนะคะ เราก็ค่อยๆนะคะ เส้นนี้จะยากกว่าทุกเส้น เพราะว่าทุกเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะคะ เราค่อยๆทำค่ะ ผิดไม่เป็นไรนะคะนักเรียน เราลบออกแล้วก็เขียนใหม่ได้นะคะ ค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ ช้าๆนะคะ เพราะว่าการเขียนเร็วเนี่ยมันอาจจะทำให้นักเรียน บังคับเส้นได้ไม่ดีพอนะคะ ให้ถึงเส้นขอบบนเลยนะคะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นักเรียนค่อยๆลากขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆโค้งลง คราวนี้ก็มาแถวที่2แล้วนะคะ ไม่สวยนะคะ เราสามารถที่จะลบแล้วก็ เขียนใหม่ได้นะคะ นักเรียนไม่ต้องกลัว ว่า เขียนไม่สวย ค่อยๆโค้งขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆลงมา ค่อยๆโค้ง ขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วค่อยลงมานะคะ เหมือนเราโยนสิ่งของค่ะ โยนลูกบอลเป็นเส้นโค้งโยนขึ้นแล้วก็มันตกลงมามันก็จะกลายเป็นเส้นโค้งนะคะ อันนี้ก็คือเส้นโค้งวนจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ เอาไว้สำหรับเขียน พยัญชนะหรือสระที่มีรูปโค้งนะคะ เราก็ ลองฝึกเขียนเส้นพื้นฐานก่อนที่จะไปเขียนพยัญชนะจริงๆนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ ค่อยๆลากใจเย็นๆนะคะ ช้าๆ ตอนแรกๆนักเรียนอาจจะเขียนในสมุดเล่นๆก่อนนะคะ พอเขียนในสมุดเล่นๆแล้ว นักเรียนพอมีทักษะแล้วค่อยมาลงที่สมุดเล่มแบบฝึกหัดจริงๆนะคะ โค้งจาก ด้านซ้ายมือขึ้นไปนะคะ ถึงจุดสูงสุดแล้วค่อย โค้งลงมานะคะ ค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ เส้นนี้จะยากกว่าทุกเส้นที่ผ่านมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาดูนะคะ มาดูมาตรวจทาน ถ้าเกิด ตัวไหนไม่สวยหรือว่า อันไหนใช้ไม่ได้เราก็ลบออกแล้วก็แก้ไขใหม่นะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนได้ลองฝึกแล้วนะคะ ได้เห็นวิธีการเขียนเส้นโค้งวนจาก ซ้ายไปขวาแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนต้อง ไปลองฝึกซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ เพื่อว่านักเรียนจะได้เกิดทักษะ แล้วก็สามารถที่จะเขียนเส้นโค้งวนอันเป็นเส้นพื้นฐานอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่ จะเอาไปใช้ในการเขียน หรือว่าวาดภาพต่างๆได้สวยงามถูกต้องมากขึ้นนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะ เข้าใจแล้วก็สามารถฝึกการเขียนเส้นโค้งวนนี้ได้ถูกต้องสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ